ค้าทำผมแล้วปลายผมติดเขียว อยากจะได้ผมสีออกน้ำตาลหม่นจะทำยังไงดีคะ ครูขอตอบแบบนี้ค่ะว่า เราจะต้องใช้สีหักล้างค่ะ จะต้องเรียนรู้เรื่องสีหักล้าง อย่างที่เรารู้กันว่า สีที่ใช้หักล้างความเป็นสีเขียวนั่นก็คือการใช้สีแดงในการหักล้าง แต่ว่าปริมาณการใช้สีหักล้างนี่แหละสำคัญ ในกรณีที่ผมของลูกค้าติดเขียว เราจะต้องใช้แดงมาหักล้าง แต่ปริมาณการใส่เราจะใส่น้อยมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าปลายเขาติดเขียวนิดเดียว แล้วเราไปเอาสีแดงแบบเป็นหลอด หรือว่าสีแดงแบบเป็นครึ่งหลอดมาย้อม เพื่อเป็นการหักล้าง อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ซึ่งครูจะมีสูตรสีอยู่ในคู่มือทำสีผมเล่ม 2 ค่ะ การแก้ปลายผมที่ติดเขียวให้ได้เป็นน้ำตาลหม่นจะบอกอัตราส่วนเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าลูกศิษย์คนใดสนใจ สามารถที่จะสั่งซื้อคู่มือทำสีผมเล่ม 2 ได้แบบปลายทางนะคะ ฟรีค่าจัดส่งอยู่ที่ราคา 950 บาทค่ะ จะบอกเบอร์สี จะบอกปริมาณการใช้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นงานที่มาจากผมที่มีปัญหาจริงๆค่ะ ไม่ได้มโนแล้วก็เขียนขึ้นมานะคะ โอเคนะคะทุกคน